สวัสดีครับก็คนใต้นี่คือเรื่องราวภาษาใต้วันนี้จะมาเล่าเรื่องโนรา จุดเชื่อมวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบัน โนราเป็นศิลปะการแสดงปืนบานของปักษ์ใต้ ที่ได้รับขึ้นทะเบียนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโก ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันในโนราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามยุคตามสมัยแต่ยังคงความงดงามในการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นหลังจากที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติของยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราให้เป็นศิลปะการแสดงปืนบานที่สืบทอดกันมายาวนานและนิยมอย่างแพร่หลายในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ให้เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเป็นอันดับที่สามซึ่งรองจากโขนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และการนวดไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โนรานับเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าและความสำคัญในฐานะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นทางการแสดงมีการพัฒนาสืบทอดกันมายาวนานนับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบแปดถึงสิบเก้า และมีลักษณะสอดคล้องตามหลักเกณฑ์ของมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตามที่ระบุไว้ในมาตราสองของอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ซึ่งสี่สาขานั่นก็คือ หนึ่ง มุขปาฐะ สอง ศิลปะการแสดง สาม การปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาล สี่ งานช่างฝีมือดังเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้มีคณะมโนราอาชีพในประเทศไทยก็รวมๆสามร้อยแปดสิบเจ็ดคณะ โดยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โดยส่วนมากนี่ก็อยู่ในบริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามีการสืบทอดศิลปะทางด้านการแสดงช่างฝีมือดนตรีและพิธีกรรมจากรุ่นสู่รุ่นบ้านใต้ตระกูลโนราชุมชนวัดและก้าวสู่หลักสูตรของการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาทุกระดับทั่วภาคใต้ คำว่าโนราหรือว่ามโนรานี่ เป็นศิลปะการแสดงปืนบานที่สืบทอดกันมายาวนานและนิยมอย่างแพร่หลายในภาคใต้ เป็นการแสดงที่มีแบบแผนการร่ายรำการขับร้องที่งดงามเป็นเอกลักษณ์มีดนตรีเป็นลูกกูเล่นรับส่งตลอดการแสดงผู้รำมโนราในร่วมเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยลูกปัดหลากสีร่วมปีกอ้างกลายองค์เกิดตรงสูงต่อเล็บยาวจึงทำด้วยโลหะ การแสดงบางตัวนี่เล่นเป็นเรื่อง อ่าบางส่วนก็แสดงตามคติความเชื่อที่เป็นพิธีกรรม ผู้คนในรู้จักโนราในฐานะที่เป็นมหรสพการแสดงที่งดงามทรงพลังและก็มีชีวิตชีวาเป็นนาฏยลักษณ์ของคนใต้การแสดงประกอบไปด้วยการร่ายรำที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงการขับกลอนด้วยทำนองที่ไพเราะได้ปฏิภาณในการเล่นกลอนสดและการเจรจาโดยทำเนียงท้องถิ่นใต้ที่มีโลกูและดนตรีรองรับโดยจังหวะที่กึกกักจับไว ก่อนที่โนราจะพัฒนามามีบทบาทเพื่อสร้างความบันเทิงแก่ชุมชนนี่เมื่ออดีตนี่ก็สันนิษฐานกันว่าโนรานี่น่าจะเป็นการแสดงร่ายรำประกอบพิธีกรรมสำคัญมาก่อนเช่นพิธีกรรมของกษัตริย์หรือว่าเจ้าเมืองหรือว่าชนชั้นสูงในแต่ละท้องถิ่นดังจะเห็นได้จากเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายของโนรานี่มีลักษณะคล้ายของกษัตริย์นอกจากนี้พิธีกรรมและคตินิยมหลายอย่างที่โนรายึดถือทำให้คาดคะเนได้ว่าโนราน่าจะพัฒนามาจากการแสดงในพิธีกรรมสำคัญหรือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์มาก่อนโนรานอกจากมีบทบาทหน้าที่ด้านความบันเทิงแล้วก็ยังมีบทบาทหน้าที่ในการประกอบพิธีกรรม ซึ่งมีส่วนสำคัญ ต่อการดำรงอยู่และวิถีผูกพันอย่างลึกซึ้งกับชีวิตและสังคมชาวใต้ โดยเฉพาะชุมชนบริเวณลุ่มทะเลสาบสงขลาถึงมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอย่างเข้มข้นและส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้เป็นโนราผู้มีเชื้อสายโนราลูกหลานตายายของโนราไม่ว่าจะเป็นคนตรงครูหมอโนรารวมทั้งชาวบ้านโดยทั่วไป ที่นี่ความเชื่อของเรื่องครูหมอโนรานี่นะครูหมอโนราคือครูอาจารย์หรือครูต้นโนราและบรรพบุรุษโนราที่ล่วงลับไปแล้วบางแห่งก็เรียกว่าตายายโนราหรือว่าครูหมอตายายครูหมอโนรามีหลายองค์ดังปรากฏในตำนานโบราณบทกาดครูและก็บทรวยกลองของโนราเช่นตาหลวงกง จอมเต้านาตองเมที่มาลาประเทพติ้งก้อนเป็นตน จะมีกลุ่มหมอโนราที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบุคคลสำคัญที่เรียกว่าพระราชครูมีทิพร่ององค์ แบ่งเป็นฝ่ายชายอันหกองค์ฝ่ายหญิงหกองค์ นั่นก็คือได้แก่ ประเทพติ้งก้อนคุณที่สัตตาประมวงทอง ม่อมรองพระยาไร่ฝ่าฝาดลานบุญเมที่มาลาเมนวลทองสำลีเมแก้นอ่อนฝ้ายคว้าเมแก้นอ่อนฝ้ายตายเมที่ดอกไม้เมกิวเวิร์น ส่วนความเชื่อทางไสยศาสตร์ครูหมอโนราเนี่ยมันก็ต้องเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ว่าเกี่ยวกับโนราได้แก่ความเชื่อเกี่ยวกับโจกโจกล่าง อ่าความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาโดยเฉพาะการรำโนรารุ่งครูนี่ ผู้ที่เป็นโนราใหญ่หรือว่าหัวหน้าคณะเนี่ยจะต้องมีเวทมนต์คาถาเพื่อป้องกันเสนียดจันไรอ่าป้องกันวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาในพิธีรุ่งครูการป้องกันกุนไตรที่จะได้รับจากบุคคลอื่นการประกอบพิธีกรรมบางอย่างในโนรารุ่งครูนี้จะต้องใช้เวทมนต์คาถาประกอบเช่นพิธีการกลบเติดหรือว่าปลูกป่าใหญ่พิธีปลูกป่าปล่อยพิธีแก้บนพิธีเหยียบเต้นพิธีตัดจุกพิธีตัดผมปี้ชออะไรเหล่านี้ นอกจากนี้ก็ยังเชื่อในเรื่องอำนาจเด่นลับของโนรา ความเชื่อเรื่องของโรงพิธี ความเชื่อในเรื่องเครื่องดนตรีว่ามีความคลั่งมีความรักฤทธิ์ มีครูรักษาจะหลบลู่หรือว่าข้ามกลายนี่ไม่ได้สำหรับความเชื่อในเรื่องของการแก้บนชาวบ้านและคณะโนรามีความเชื่อในเรื่องการบนและการแก้บนที่เกี่ยวข้องกับโนรา โดยเชื่อว่าสามารถบนบานก็ความช่วยเหลือจากกลุ่มมอโนราในเรื่องต่างๆได้ แต่กลุ่มมอโนราจะไม่รับช่วยเหลือหรือว่ารับบนในเรื่องที่ผิดศีลธรรมจารีตประเพณีเช่นเรื่องชู้สาวเรื่องลักขโมยเรื่องมุ่งร้ายต่อคนอื่นเป็นต้นอ่าเรื่องแบบนี้กลุ่มมอโนราเขาจะไม่รับความเชื่อเรื่องการบนและการแก้บนเป็นความเชื่อที่มีผลกระทบโดยตรงต่อชาวบ้านและลูกหลานตายายโนราทั้งหมดต่างๆร่างกายและก็จิตใจชาวบ้านและลูกหลานตายายโนราหลายคนนี่ต้องตั้งยิ่งบูชากลุ่มมอโนราต้องมีการบวงสรวงเต้นไหว้ต้องจัดให้มีการรำโนราโรงครูมีการสืบทอดการรำโนราเป็นคนตรงครูมอโนราในทางกลับกันชาวบ้านและลูกหลานก้องตายายโนราในเชื่อว่าตนเองได้รับความคุ้มครองและความช่วยเหลือจากกลุ่มมอโนราในทิ้งตีบนบานและก็ความช่วยเหลือที่ทำให้ความเชื่อเรื่องกลุ่มมอโนรานี่การรำโนราโรงครูนี่และที่ศิลปะการได้รำโนรานี่ก็ยังคงอยู่คู่ชุมชนตลอดมาความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการเหยียบเต้นเต้นนี่คืออะไรอ่าหลายคนอาจสงสัยว่าโนราเหยียบเต้นเหยียบเต้นนี่คืออะไร เต้นนี่ก็เป็นเหมือนเป็นเนื้องอกนูนรุ่งมาจากผิวหนังเป็นแป้นถ้ามีที่แดงเรียกว่าเส้นตองถ้ามีที่ดำก็เรียกว่าเส้นดำไม่ทำให้เจ็บปวดหรือว่ามีอันตรายแต่ถ้าหอกบนใบหน้านี่ก็จะแลดูน่าเกลียดชาวบ้านเละขนาดโนรานี่เชื่อกันว่าเส้นนี่เกิดจากการกระทำของผีที่เรียกว่าผีอูกระแสซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เฝ้าเฝ้าโรงโนราและส่วนหนึ่งเป็นโปรการกระทำเครื่องไม้ของกลุ่มมอโนราเพื่อต้องการเอาเด็กคนนี้เป็นโนราโดยผ่านทางผีอูกระแส เส้นไม่สามารถรักษาให้ได้นอกจากไอโนราทำพิธีเหยียบเส้นตอนก้าวลงกลู สำหรับความเชื่อเรื่องการรักษาการป่วยไข้ ชาวบ้านและคณะโนราเชื่อว่ากลุ่มมอโนรานี่ และพิธีกรรมในโนราโรงครูสามารถรักษาการป่วยไข้บางอย่างได้ เรื่องการป่วยไข้นั้นมาจาก สาเหตุหลักต้องประการก็คืออาการป่วยไข้อันเกิดจากความผิดปกติของร่างกายอ่าเช่นโรคภัยต่างๆ การรักษาเบื้องต้นก็คือการบนบานก็ความช่วยเหลือจากกลุ่มมอโนราที่ตนเคารพนับถือให้หายป่วยจากโรคนั้นๆแล้วจะแก้บนเมื่อหายเป็นปกติแล้ว อีกอาการป่วยหนึ่งก็คือ การกระทำหรือว่าการลงโทษของกลุ่มมอโนราที่มาจากความต้องการของกลุ่มมอโนราที่ต้องการให้บุคคลคนหนึ่งเนี่ย หรือว่าลูกหลานของตายายโนรานี่เป็นผู้สืบทอดการรำโนราเป็นคนตรงของกลุ่มมอโนราโดยเฉพาะผู้ที่มีเชื้อสายโนราหรือเป็นลูกหลานตายายโนรามักจะเกิดอาการป่วยไข้ต่างๆเช่นเจ็บพุงเจ็บหน้าอกปวดตามข้อข้อเมงแรงน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุ จะต้องให้เข้าการรักษาโดยวิธีการของโนราเท่านั้นถึงจะหาย และผู้ป่วยในเมื่อหายแล้วก็จะต้องทำตามความต้องการของกลุ่มหมอโนราอ่าเช่นบางคนที่ว่าเคยเห็นว่าอ่าก็ย้ายรำโนราอ่าเป็นนางโนรารำในโรงครู แต่ว่าเมื่อถึงวัยอันสมควร อาจจะลืม อ่ากลุ่มหมอโนราตรงเนี้ยก็จะมาเตือน ทำให้เจ็บปวดมั่งไม่แกไม่หายอะไรเป็นนี่ไปไปโรงหมอถึงก็หายปกติหมอตรวจอ่าไม่พอไปเลย พอกลับมาบ้านเขาเมื่อเดิมแล้วเจ็บปวดปวดควันเจ็บปุ้งกันแล้วแต่แล้วแต่อาการที่จะแสดง ครับนี่ก็คือเมียเอ็นอยู่จากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือเป็นความต้องการของกลุ่มหมอโนรา พิธีกรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโนรามันก็คือพิธีกรรมโนราโรงครูนี่คือสำคัญที่สุดแล้วจึงเป็นพิธีกรรมในการนับถือผีบรรพบุรุษจึงยังมีการจัดพิธีกรรมและแนวตั้งรองรับอย่างเข้มข้นณหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ของปักษ์ใต้โนราโรงครูนี่หมายถึงโนราแสดงเพื่อประกอบพิธีเชิญครูหรือว่าบรรพบุรุษของโนรานี่มายังพิธีเพื่อรับการอาเส้นตั้งเวยเพื่อรับก้องแก่บน และเพื่อกรอบเติดหรือปลูกป้าแก่ผู้แสดงโนรารุ่นใหม่หรือว่าคนตรงคนใหม่แทนที่คนเดิมอาจจะแก่หรือว่าอาจจะได้ชีวิตเขาก็เลยต้องถือมาสายาดโดยที่จะต้องทำการเชิญครูเข้ามาตรงหรือว่ามาลงเนี่ยให้เข้ามาในโรงนี่พิธีจึงเรียกพิธีกรรมนี้อีกชื่อหนึ่งอีกว่าโนราลงครู โนราโรงครูเป็นพิธีกรรมเกี่ยวข้องกับความเชื่อ มีความมุ่งหมายในการจัดการที่สำคัญหลักๆนั่นก็คือหนึ่งเพื่อไหว้ครูหรือว่าไหว้ตายายโนราอันเป็นการแสดงกตเวทิตาคุณต่อครูของตน สองเพื่อทำพิธีการแก้บนและพิธีอื่นๆ และการสามเพื่อทำพิธีกรอบเจิดหรือพิธีผูกป่าใหญ่ พิธีแต่งปอก นอกจากนั้นบางพื้นที่ก็ยังมีความมุ่งหมายเฉพาะบางอย่างด้วยเช่นว่า รุ่งครูวัดตาเก้ ตำบลตาเก้อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเนี่ยเป็นการจัดเพื่อให้ครูหมอโนราหรือตายายโนราทั้งหมดมารวมจุ่มนุ่มกัน เพราะเจ้าบ้านเชื่อว่าบ้านตาแก้นี่คือเป็นแหล่งกำเนิดโนราเป็นที่สถิตของครูโนรา โนราลงครูมีร่องชนิดอ่าแบ่งย่อยมาแล้วนะครับ สำหรับโนราลงครูนี่เขาเรียกว่าโนราลงครูใหญ่กับโนราลงครูเล็ก แต่รายละเอียดของพิธีกรรมบางอย่างนี่เช่นรำกลองงงรำแต่งกี้กรอบเจิดส่วนมากนี่ก็ทำในโนราลงครูโรงใหญ่เท่านั้น นอกจากนี้ในโนราลงครูในแต่ละพื้นที่นี่ก็อาจจะมีความแตกต่างบางอย่างขึ้นอยู่กับความต้องการของชาวป่าและผู้เกี่ยวข้องอื่นๆสำหรับโนราลงครูใหญ่ก็จะทำกันสามวัน ส่วนมากก็คือเก้าวันพุธไปออกวันศุกร์นี่คือสามวัน นี่คือโรงครูใหญ่ถ้าเป็นโรงครูเล็กก็บางที่บางบางบ้าน ก็จะทำในบ้านอย่างเช่นว่ารับจะโปอ่ากลองอ่าปีมาเพื่อให้มีเที่ยงปีเที่ยงกลองให้ครูดูราได้รำกันหรือว่าให้ให้ตาล่วงให้มีการเชื้อเชิญคนตรงไหมอ่าอันนี้คือโนราโรงเล็กการต้นมากาพบอะไรบ้านเหมือนกันโรงเล็กโรงใหญ่ก็บางทีนานๆที่บางทีก็ลูกหลานไม่มีไม่มีตังอ่าที่จะรับโรงใหญ่พอเออไม่ก็รับไม่ทันเพราะว่าโนราโรงใหญ่เขาต้องรับกันไว้ก่อนเป็นปีสองปีสามปีก็มี บางที อ่าบางทีก็คือปีนี้รับไม่ทัน อ่าตกลงเร็วว่ารับแต่ว่าไปรับเร็วไม่ทันอ่าก็เล่นกับครูหม้อไว้แล้วเล่นกับกับตาล่วงไว้แล้วว่า อ่าไหวปีนั้นไหวปีนี้เออไหวใหญ่อันนั้นสำเร็จอันนี้สำเร็จแล้วก็รับ ก็เป็นการสิ้นบุญที่ไม่รู้จบสิ้นด้วยที่ว่าความต้องการของลูกหลานก็คือ ต้องการที่จะเต้นไหวโดราอยู่แล้วอ่าตาตาล่วงอยู่แล้ว ก็เลยรับโดรา ให้ตาล่วงได้สนุกสนานได้เต็มที่ ครับนี่ก็คือเรื่องอ่าโนราแล้วก็เรื่องของโนราโรงครูพิธีกรรมทางความเชื่อที่ว่าเราทุกกันฟังในวันนี้เผื่อว่าลูกหลานคนไหนได้เข้ามาฟังก็ได้มีความรู้ว่าอ๋อโนราโรงครูปันนี้อ่าครูหมอปานันได้แบบนี้นะครับเปิดสืบต่อมรดกทางวัฒนธรรมเพื่ออะไรก็ศึกษาเรียนรู้กันต่อไป ขอบคุณมากมายสำหรับทุกท่านที่รับฟังจนจบรับฝากกันไว้ด้วยกับจองก่อคนตายวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ